เปิดสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม หลอดไฟก็จะสว่างนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานสวิตช์ทางเดียว สาม ตัว ควบคุมหลอดไฟ สาม หลอด หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ควบคุมหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง สวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง ควบคุมหลอดไฟหลอดที่สอง และสวิตช์ทางเดียวตัวที่สาม ควบคุมหลอดไฟหลอดที่สามนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายมาจากเบรกเกอร์นะครับ ก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง จ้ำจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง มาสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง จ้ำจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง มาสวิตช์ทางเดียวตัวที่สามนะครับ สายลายจะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียวทั้งสามตัวนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็จะไปหาหลอดไฟ จุดนี้นะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ก็จะไปหาหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สองนะครับ ก็จะไปหาหลอดไฟหลอดที่สอง ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สาม ก็จะไปหาหลอดไฟหลอดที่สามนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ก็จะมาหาหลอดไฟหลอดที่หนึ่งนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง ก็จะมาหาหลอดไฟหลอดที่สองนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่สาม ก็จะมาหาหลอดไฟหลอดที่สาม ส่วนสายนิวตันนะครับ สายนิวตันก็จะมาจากเบรกเกอร์นะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟทั้งสามหลอดนะครับ สายนิวตันมาจากเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เข้าหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง จ้ำจากหลอดไฟหลอดที่หนึ่งนะครับ ไปเข้าหลอดไฟหลอดที่สอง จ้ำจากหลอดไฟหลอดที่สองนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดที่สามจุดนี้นะครับจะเป็นหลอดไฟหลอดที่สามนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายลายมาจากเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียวทั้งสามตัว ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะไปหาหลอดไฟ ส่วนสายนิวตันนะครับ มาจากเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าหลอดไฟทั้งสามหลอดนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker Main เปิดสวิตช์ทางเดียวตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม หลอดไฟก็จะสว่างนะครับ เมื่อเราปิดสวิตช์ทางเดียวนะครับ หลอดไฟก็จะดับ เปิดสวิตช์ทางเดียวตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่หนึ่งหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ